สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารายงานทำไมผมถึงไม่ลงคลิป อยากรู้กันไหมครับ ถ้าอยากรู้ไปฟังกันเลย สาเหตุนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิป ก็เพราะไม่ค่อยสบายครับ แล้วก็ตัดต่ออย่างที่อ่าเป็นความคิดเห็นในเรื่องอ่าอะไรนะปอบยายแหวน กับนายฮ้อยจอมขมังเวทนะครับ เดี๋ยวผมจะออกคลิปในไม่ช้านี่แหละครับ ประมาณวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันพุธนี่แหละครับ ก็รอติดตามกันนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไร แล้วก็ให้ทายกันเล่นๆนะครับ ว่าจะเป็นคลิปแนวไหนแนวผีหรือว่าแนวอื่น อ่ะทายกันเข้ามาได้นะครับ ในความคิดเห็นนะครับ ผมจะพยายามทำให้มันเปิดความคิดเห็นสำหรับทุกๆท่านนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็มาบอกสาเหตุ แค่นี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ